สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนป้อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะ มาเว้านี่ก็บ่ได้ขิงหยังเด้ บ่ได้ขิงไผเด้ แต่ว่าเนาะ ก็คือ ผยบ. เพิ่นออกมาโพสต์ว่า อันเป็นตางึด FC โตเกียวมิวสิคขายกลุ่มปิดยามใดก็มีพี่น้องสนับสนุน ให้กำลังใจอยู่เสมอ สิบอกว่าจั่งใดล่ะ สิว่าตางึดบ่ สำหรับข้อยก็คือบ่เป็นตางึด เป็นหยังคือบ่เป็นตางึดว่าติ เพราะว่า FC เพิ่นมีหลาย FC เกิดใหม่นำคู่มื้อพี่น้อง เพราะว่าผลงานแม่นบ่ ผลงานดี ม่วน แล้วก็คนฮักลาวก็หลาย คนฮักลาวหลาย บาดนี้ก็มีการแชร์ มีการเว้าถึงต่อๆ กันไปปากต่อปาก อย่างเช่นหมู่ข้อยอยู่โครเอเชียเนาะ อันนางว่ายายว่าซั่น แต่กี้ข้อยก็บ่เคยได้ยินเด้ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อันจั่งใด อันผลงานเพิ่นเฮ็ดหยังว่าซั่น อันนี้หมู่ข้อยเว้าอีหลีพี่น้อง นางเลยว่า ข้อยได้ยินตอนเด็กน้อยมาเว้ากัน เพราะว่าลาวเป็นร้านขายของไทยเนาะ ลาวเป็นร้านขายของไทย ลาวว่า อันข้อยได้มาเบิ่งตอนเด็กน้อยเขาเว้ากันว่าซั่น ข้อยก็เลยไปเบิ่งนำเขา คือ FC ใหม่เกิดขึ้นคู่มื้อ เกิดขึ้นคู่มื้อ แล้วมันก็เพิ่มพูนแม่นบ่ ผู้นี้แม่นขายกลุ่มปิดล่ะ ระยะเวลาการขายกลุ่มปิดมันก็พอดีไง มันไม่ได้แบบว่าถี่อะไรมากมายใช่ไหม อันด้วยความว่า FC หลาย คนฮักหลาย คนฮักหลาย บัดทีนี้ผู้นี้บ่สะดวก โอเค รอบนี้ข้อยอาจสิบ่สะดวก แต่ว่าก็มีผู้อื่นไปซื้อน่ะนะ มันก็เลยแบบว่า อุ่นหนาฝาคั่งอยู่คือเก่า แม่นบ่ล่ะ กับเพิ่นบ่ได้เป็นตาซังเนาะ คนฮักเพิ่นก็หลาย มันก็เกิดขึ้นใหม่คู่มื้อ มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่าหนาแน่น ผู้นี้บ่อันนี้กับยังผู้นี้ ผู้นั้นสะดวก รอบนี้บ่สะดวก รอบหน้าก็ไปซื้อ จั่งซี้แม่นบ่พี่น้อง มันก็เลยแบบว่า ถ้ากับการสิไปอัน โอ้ย อันไล่ FC หรือว่าอิหยังจั่งใด ไอ้นู่นนั่นนี่ บาดนี้อันผลงานก็บ่เป็นที่ประจักษ์ ผลงานโชว์ก็อยู่พอปานนั้น เมาะๆ แมะๆ อยู่เก่า มันก็สิมีแต่อัน บ้านเฮาเอิ้นว่าหยัง ล้มหายตายจากไปเรื่อยๆ นะ เว้าง่ายซะ บางคนก็ว่า โอ๊ย ไปเบิ่งแล้วบ่คือเด้รอบนี้ เพราะว่าบ่คือ ก็สิคือเก่าหั่นล่ะ บ่เบิ่งดอก บาดนี้ก็นำ บาดนี้กับไอ้ นอกจากการแสดงการผลงานบ่พัฒนาแล้ว ก็นำขายกลุ่มปิดสนั่น คนเขาก็เนาะ พี่น้องก็เข้าใจว่าบางคนเพิ่นก็คือว่านั่นล่ะ คือได้โอดโอยหั่นล่ะว่า มันยังน้อย อัน FC ยังน้อย ลดลงคู่มื้อ ขายกลุ่มปิดก็ขายนมขายนี่ขายแม่ง มันเว้าซื่อๆ ซะ ยังแต่สิไปขี้ถ่ายไลฟ์สดนั่น เว้าซื่อๆ <laughs> ยังแต่สิไลฟ์สดกลุ่มปิด ไปขี้เท่านั้น ก็เลย ไผสิไปหามาทันทนเนาะ FC ใหม่ก็บ่เกิด มีแต่เขาย่างหันหลังออก แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ สำหรับเคสโตเกียวมิวสิกนั่น มันบ่ต้องเป็นที่แปลกใจดอกพี่น้อง หนึ่ง ผลงานก็คือปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอด และคนงานเขา บ่แม่นคนงาน เขาเอิ้นว่าหยัง พนักงาน หรือว่าศิลปิน ทีมงาน ทีมงาน ใช้คำนี้ ทีมงานก็มีคุณภาพ ผู้หนึ่งบ่อยู่ก็เสียบกันได้ เฮ็ดแทนกันได้เบิด จั่งซี้นั่นนะพี่น้อง เอ้า มันไม่ใช่ว่าแค่การไปร้องเพลงแม่นบ่พี่น้อง มันบ่แม่นว่าโอเคร้องเพลงเข้าใจแล้วทุกคนเป็นนักร้อง อันผู้นั้นบ่อยู่ผู้นี้ก็ขึ้นได้ แต่ว่าสังเกตการเล่นตลก เล่นตลกมันบ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆ ไผก็สิเล่นได้เด้พี่น้อง สังเกตครูชินจังป่วย ครูชินจัง อันก้องวายุไปไอ้ไต้หวัน ครูชินจังป่วย เขาสามารถจับบุคลากรในองค์กรเข้ามาหมุนเวียนเสียบเปลี่ยนผ่านเล่นตลกได้หมดเลยนะ เอาอีหลี ศิลปินเขามีคุณภาพ ทีมงานมีคุณภาพ คนก็มัก ทุกคนมีแสง ทุกคนมีตัวตน มีตัวตนแม้กระทั่ง FC พุ้นล่ะ เว้าซื่อๆ ซะ มีแสงเบิด เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นปากต่อปาก เล่าต่อกันไป เสียงระบือลือนาม <laughs> แล้วลาวก็บ่ได้เป็นคนมาฟาดงวงฟาดงาใส่ FC นะ โอ้ย อย่าไปว่าจั่งซั้น อย่าไปเว้าจั่งซี้เด้อ ข้อยสิซังเจ้าเด้ ข้อยสิสูนให้เจ้าเด้ ข้อยสิจั่งซั้นซี้ บ่ คือลาวเว้ามา ลาวก็เว้าด้วยเหตุผลแม่นบ่ FC ก็มีสติปัญญาเด้พี่น้อง ก็แยกแยะออกว่าอันใดเป็นอันใดเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่า FC หนาแน่น แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยกลายเป็นกลุ่มปิดนะขายดีตลอด ผู้นี้บ่สะดวก ผู้นี้ก็มานะคะ นี่คือ อันนี้คือคิดการไกล ทีมงานก็บ่ว่าสิเป็นเบื้องหลังเบื้องหน้าก็เป๊ะเนาะพี่น้องเนาะ มีแสงมีสีมีซีนเบิดทุกคน แม้กระทั่งเพื่อนพุ้นล่ะ เอาซื่อๆ ซะ แม้กระทั่งเพื่อน เพื่อนขนาดอยู่นอกไอ้วงการ อย่างตำรวจใช่ไหม ตำรวจที่เขาเป็นเพื่อนกันมานาน เขาก็มีแสงมีสีเด้ มีสีกระจายไป แม้กระทั่งตู้เฮาเจ้าข่อยนั่งเว้าแวะๆ อยู่เฮือนนี่ก็มีแสงมีสีไปนำเด้ คือด้วยความคนฮักไง คนรัก คนรักมันก็แผ่บารมีออกไปใช่ไหม อัน ถ้าเทียบกับอีกอันหนึ่ง คนบ่มักแต่ก่อน เอ้า ให้ย้อนไปอีกเนาะ ให้เว้าอีก กลับไปอีกหน่อย อดีตภรรยาบัดนี้ แต่ก่อนอดีตภรรยาลาวก็มีคนตามอยู่เด้ ยังมีคนฮักหลายอยู่เด้ อันนี้ข้อยได้ยินจากปาก FC เขาเลย FC สิยังเหนียวแน่นอยู่วงนั้น เพราะว่าก็คือเคสว่าคนเฮาเป็น FC เฮาบ่ได้ตีกันเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้ตีกัน อันชีวิตปกติก็ไปเห็นหน้าค่าตากันก็เป็นเพื่อนเด็กน้อยข้อยอยู่นำหมู่นี่ล่ะ เขาก็มัก เขาก็สนับสนุน เขาก็อันวงนั้นซื่อๆ อยู่ เขาก็มักอยู่ แต่ว่าเขาก็บอกว่า ยาย หลังๆ เขาก็บ่ค่อยเข้าเด้ยาย ข้อยบ่ซื้อว่าซั่น อันถ้าไปกลุ่มอันนั้นที่ว่ารวมกัน กับ ล.ก. นั่นน่ะ ข้อยก็บ่ได้ซื้อว่าซั่น คนก็เบิ่งน้อยแล้วแหละว่าซั่น แต่กี้เขาก็มักอยู่ว่าซั่น แต่กี้เขาก็โอเค บาดนี้เขาก็อวย ลาวว่าจั่งซี้ คือข้อยถามกับเอฟซีที่เขามักนะ เขาก็บอกว่าเขาตามน้องคนหนึ่งที่อยู่ในหั้นล่ะ แต่ก็บ่ได้ค่อยมีแสงมีสีอิหยังมากมายนั่นนะ เพราะว่าหยัง มันก็สิมีคนที่ตามศิลปินแม่นบ่พี่น้อง แต่บาดในเมื่อศิลปินเขาบ่ได้ออกหยัง เขาก็ซื่อๆ นั่นนะ มันก็ลดหลั่นลงไปเรื่อยนั่นนะ แต่อันนี้เด้ บ่แม่นเด้ ทีมโตเกียวนี่ โอ้ย เพิ่นมีแสงเบิดคู่คนเนาะ ผู้นี้มักผู้นั้น ผู้นั้นมักผู้นี้ ก็สนับสนุนกันไป บาดศิลปินก็สามารถมีงานได้นู่นนั่นนี่อยู่บริษัทบริษัทหนึ่ง โอเค ศิลปินผู้นี้ไปรับงานอันนี้แม่นบ่ นู่นนี่นั่น นั่นนี่นู่น โอเค กระจายกันไปทั่วถึง รู้เรื่องแม่นบ่ กลับกลายเป็นขยายแตกสาขา แตกออกมาเป็น แตกออก เอฟซีก็แพร่ขยายไปเรื่อยเนาะ กลุ่มปิดก็อุ่นหนาฝาคั่งหั้นล่ะพี่น้อง บ่ได้ขิงไผเด้นี่ อันนี้เว้าตามความเป็นจริงเนาะ อันถามว่างึดบ่ บ่งึด มันอยู่ที่การบริหารแล้วก็การโชว์ผลงานเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ โอ้ย สิไปกินกาแฟเด้บาดนี้ ตื่นแล้วก็มาเว้าพื้น คือข่อยนี่ล่ะ ข่อยต้องเว้าพื้นก่อน ก่อนสิไปกินกาแฟนะคะ วันนี้ก็แดดดีเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ